ถ้ายังไม่เริ่มปฏิรูปเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ทางออกอย่างแท้จริง นี่คือเสียงสะท้อนจากนักวิชาการ และนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม ที่ยืนยันว่าหนึ่งตัวแปรสำคัญนี้ชี้ทิศทางประเทศได้ และถ้าไม่เร่งดำเนินการ ก็ยิ่งซ้ำเติมให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเพิ่มพูนและไร้ทางออก
ที่บ่มเพาะความขัดแย้งในสังคม ซึ่งตรงนี้ย้อนกลับไปที่รายงานของคณะกรรมการอิสระ ค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติที่เรียกว่าคอปเนี่ยก็ชี้ประเด็นนี้ไว้ว่าเหตุการณ์ความรุนแรงที่คอปไปสืบสวนไปสอบสวนค้นหาความจริง ที่เกิดขึ้นช่วงปี 53-58 เนี่ยรากฐานที่มาเนี่ยมันมาจากความขัดแย้งในการจัดการเข้าทรัพยากร การเข้าถึงทรัพยากรที่ไม่ทัดเทียมกันระหว่างกลุ่ม
อันหนึ่งก็คือป่าสงวนหมด อันที่สองการบริหารจัดการป่าที่อยู่ในรูปของป่าอนุรักษ์เนี่ยมันก็จะเป็นกลไกที่ส่งมาถึง ทางการเมืองก็เป็นแค่เครื่องมือหนึ่งในกระบวนการทำงาน หรือแม้แต่ชายฝั่งชายหาดทางทะเลอย่างเงี้ยถ้าเกิดกรมเจ้าท่ากรมประมงยังไม่ขยับทั้งเรื่องอวนรุนอวนลาก แล้วก็การ รับซื้อปลาปลาเล็กปลาน้อยรวมถึงการทำโครงสร้างชายฝั่งมันก็พัง
ข้อคิดเห็นเกิดขึ้นในเวทีเสวนา ปฏิรูปประเทศไทย ปฏิรูปสิ่งแวดล้อม ปฏิรูปอะไร ที่จัดขึ้นโดยชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อม สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แม้มีคำถามสำคัญว่า ในสถานการณ์การเมืองที่ไม่แน่นอน การปฏิรูปด้านสิ่งแวดล้อมจะถูกผลักดันได้อย่างไร แต่ข้อเสนอจากเวทีในวันนี้เห็นว่าสิ่งที่สามารถทำได้เลย และยังเป็นใบเบิกทางสู่การปฏิรูปอย่างเห็นผล คือการสร้างให้โครงสร้างและระบบการมีส่วนร่วมเกิดขึ้นจริง
น่าจะเป็นเรื่องของรื้อสร้างระบบ EIA แล้วใส่เครื่องมือเรื่องการประเมินผลกระทบ การประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า SCA เข้ามา เพราะตรงนี้มีฐานเดิมอยู่เยอะ มีตัวตนมีเรื่องราว ที่สนับสนุนความจำเป็นในเรื่องนี้ในทุกภาค แล้วก็มีมติรองรับจาก การประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเมื่อปี 2555 แล้วปีนี้ก็จะมีการจัด ติดตามในประเด็นนี้เพราะฉะนั้นกระแสเรื่องการปฏิรูปหรือสร้างเรื่อง EIA ใช้เครื่องมือ SCA เนี่ยน่าจะเป็นความหวังที่มากที่สุดเมื่อเทียบกับทั้ง3เรื่อง
คนมาทำงานเรื่องปฏิรูปเนี่ยคือเกิดกลไกส่วนกลางที่คล่องตัวในขณะเดียวกันจะมีคนที่จะไปเคลื่อนขยื่นประเด็นย่อยๆ แล้วจะมีคนรวบรวมประเด็นมาเพื่อที่จะเชื่อมกับ policy ประเด็นก็คือว่าวันนี้ก็ยังมีคนทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่
แม้ขณะนี้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีให้เห็นในทางปฏิบัติจากหลายพื้นที่ โดยรัฐธรรมนูญเปิดช่องให้มีการออกบัญญัติส่วนท้องถิ่น ที่สามารถเสนอโดยตรงต่อผู้มีอำนาจ คือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น โดยไม่ต้องอาศัยการขับเคลื่อนของรัฐบาลเป็นสำคัญ แต่พลังของประชาชนที่ยังอยู่ในระบบการจัดการทรัพยากรอย่างไม่เท่าเทียม หรือหน่วยงานรัฐปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ และกฎระเบียบที่ยังมีข้อบกพร่อง ทำให้การปฏิรูปสิ่งแวดล้อมหนึ่งในทางออกสำคัญของประเทศไทย เจอแต่ทางตัน วรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพ ขวัญชนกเดชเสน่ห์สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน